โอเคครับสำหรับวันนี้ก็จะเป็นการสรุปนักเตะ TY ชุดใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะ แบบสั้นๆนะครับ ก็มีหลายตัวเลยที่น่าสนใจ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ไปสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูกบริการว่องไวไร้ refund ต้องร้าน Dubblep Shop สามารถดูรายละเอียดได้ที่ใต้คลิปเลยครับผม อย่างแรกเลยก็คือในโหมด challenge ครับ อย่าลืมไปรับกันด้วยมาราโดน่าซึ่งผมก็รับมาแล้วนะ นี่ครับ OVR 104 เม็ดแดงครับ ก็เป็นการแจ้งข่าวสารกันเล็กน้อยนะครับงั้นเดี๋ยวเราไปดูนักเตะ TY กันต่อ ผมจะเริ่มจากนักเตะที่แลกแต้มถูกที่สุดก่อนแล้วกันนะครับ ก็เป็นโดนารุม่า OVR แค่ 104 นะ แต่ว่าใช้งานได้แน่นอน เพราะว่ามันคือโดนารุม่าไง มันสูงครับ 196 พลังแฝงไม่มีนะสำหรับการขว้างบอล แต่ว่าค่าพลังข้างใน ก็ยังพอดูดีอยู่สำหรับการพุ่งตัว การคุมตำแหน่ง การตอบสนองครับ แต่ว่าปฏิกิริยาเนี่ยแอบน้อยไปนิดนึง ผมคิดว่ามันน่าจะแบบ 110 up นะครับ แต่ให้มาแค่นี้ก็ไม่เป็นไรเนาะ เพราะว่าคนตัวสูงเนี่ยปฏิกิริยามันอาจจะไม่ได้เร็วมากอยู่แล้ว แต่โดยรวมเป็นตัวที่ดีครับ ผมคิดว่าใช้งานได้แบบสบายๆ และก็คุ้มค่ามาก ถ้าคุณจะแลกแค่ 200 แต้มนะครับ มูเซล่าตัวนี้ข้ามได้เลย พลังงานแค่ 4 ดาวครับ ใน Head to Head เนี่ยผมคิดว่าอาจจะไม่ได้เก่งมาก แต่ว่าในเมเนเนี่ยมันก็พอเก่งอยู่ แต่พลังงานให้มาแค่นี้ผมคิดว่าข้ามไปก่อนสำหรับมูเซล่านะ ตัวต่อมาครับก็เป็นฟิมปงครับ ตัวนี้ก็แลกได้เลยเช่นกัน เป็นแบบ 300 แต้มที่โคตรคุ้ม แบ็คครับพลังงาน 4 ดาวครึ่งนะ แล้วก็มีพลังแฝงเป็นเหนือชั้นนะครับเวทสูงปานกลาง ค่าพลังเกมรับเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วว่ามันอาจจะไม่ค่อยเยอะแต่ว่าเกมรุกไว้ใจได้แน่นอน โดยเฉพาะความเร็ว speed ต้นเนี่ยก็ 120 ไปแล้ว แบบยังไม่ได้ train นะครับ เปิดบอลก็ 116 ความแข็งพอมีด้วยถึงจะตัวเล็กอยู่ที่ 90 นะครับ กระโดดได้แต่ว่าโหม่งไม่ได้หรอกสำหรับฟิล์มปงนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อเสียเนาะสำหรับแบ็คตัวเล็กนะ แต่ว่าโดยรวมเป็นตัวที่ดูดีดูเด่น เพราะอย่างน้อยมันก็เร็วครับ แล้วมันก็เปิดบอลดีด้วย ฟิล์มปง 300 แต้มครับ ไม่ได้แพงเกินไป คุ้มค่า ตัวต่อมาครับโจนาธานทา ตัวนี้ผมคิดว่าไม่น่าแลกนะ มัน 300 แต้มเลยคุณไปแลกวิดิตดีกว่า วิดิตคุ้มกว่านะครับ เรื่องค่าพลังก็เยอะกว่าด้วยเนาะ ความเร็วก็เยอะกว่า ทาเนี่ยอาจจะช้าไปซะหน่อยนะครับ ก็ไม่น่าแลก ตัวต่อมาก็จะเป็นกิสมันครับ กิสมันนี่ก็ข้ามได้เลย ไม่ค่อยหวือหวาครับในเกมนี้นะ เวลาไปเล่นใน Head to Head เนี่ยผมคิดว่าเฉยๆ เกือบทุกร่างเลยสำหรับกิสมันนะครับ ก็แลกแพงด้วย นี่ครับ 500 แต้มเนาะ ยังไม่น่าแลกครับ ตัวต่อมาครับโยเคเลสแลก 500 แต้มเท่ากับกิสมันนะครับ OVR 105 ก็อัปเกรดมาจากตัวเก่า แต่เหมือนจะไม่ค่อยเยอะป่ะ พวก stat อะผมคิดว่ามันก็แบบอัปเกรดมานิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับ พลังงานยังเหมือนเดิม ถ้า skill ก็ยังเหมือนเดิมครับ ยังไม่อัปเกรดเป็น 4 ดาวนะ เท้าเล่นได้ 2 เท้านะครับ คุณสมบัติก็ยังไม่มีครับ work rate ก็ยังเหมือนเดิมเป็นสูงปานกลางครับ ค่าพลังข้างใน คือเนี่ยมันก็อัปเกรดมาแค่แบบนิดหน่อยนะ จุดเด่นมันก็ยังอยู่ พวกแบบความเร็วเนาะ ความแข็ง เรื่องลูกโหม่งครับ เรื่องแบบการจบสกอร์อะไรพวกนี้ ส่งบอลก็ทำไม่ค่อยได้ ก็เป็นปกติของโยคิเลสอยู่แล้ว ความว่องไวอันนี้ก็อัปเกรดขึ้นมาเนาะ แต่ว่าตัวมันก็ไม่ได้พลิ้วหรอก โดยรวมครับก็พอแลกได้อยู่ 500 แต้มอ่ะ จริงๆแอบแพงไปนิดนึงนะ แต่มันก็เป็นตัวที่คนใช้เล่นกันเนาะ แล้วมันก็เก่งจริงครับ ผมคิดว่าพอแลกได้ตัวนี้โยคิเลส ตัวต่อมาก็จะเป็นเตโอครับ ตัวนี้ก็แลกได้เลย 600 แต้มครับ อัปเกรดจากตัวเก่ามา ตัวเก่าเนี่ยแลกแค่ 300 แต้มใช่ไหม ตัวนี้วิ่งเร็วขึ้น พลังงานยังเหมือนเดิมครับ ถ้าสกิลก็ยังเหมือนเดิมเนาะ แล้วก็พลังแฝง มีเปิดบอลทุ่มไกลยิงไกลนะครับบริเวณสูงปานกลาง ก็ค่าพลังข้างในเนี่ย เกมรับทำได้ดีขึ้นเยอะนี่ครับ อยู่ที่ 113 เลย ความแข็งครับ มีกระโดดสูงนะครับ แต่ว่าโหม่งไม่ค่อยได้ตัวนี้ ความว่องไวอยู่ที่ 105 นะครับ เวลาแบบวิ่งพลิกกลับตัวเนี่ย คือมันก็วิ่งตามไปแซะบอลเร็วอยู่ครับ มันไม่ได้พลิกตัวช้านะ เรื่องความเร็วก็เป็นจุดเด่นอยู่แล้ว ดูครับ สปีดต้นสปีดปลายอยู่ที่ 122 เลย วิ่งตามทันหมดแหละ ไม่ว่าปีกคุณจะเจอกับตัวอะไรอะปีกขวาฝั่งตรงข้ามอะมีใครเร็วๆวะ สมัยนี้ก็แกเดเบลป่ะ แล้วก็พวกซาร่าร่างใหม่ แล้วก็มีอาโอเวรันครับ เตโอวิ่งทันแน่นอน ถ้าคุณจะเอาไปหยุดไอตัวพวกนั้น ยังไงก็ต้องเอาเตโอไปใช้ การเปิดบอลก็ทำได้ดี คือมันครบเครื่องขึ้นเยอะครับ ตัวแบบแลก300แต้มเนี่ยมันอารมณ์เป็นสไตล์แบบเกมบุกเยอะซะหน่อย แต่ว่าตัวนี้เกมรับเล่นได้ด้วย ถูกอัปเกรดขึ้นมาเนาะ โดยรวมเลยคุ้มค่ามากๆ600แต้มครับ เป็นตัวที่ดีโคตรๆ เลวานข้ามได้ข้ามไปก่อนครับ แลกแพง 500 แต้ม พลังงานแค่ 4 ดาวเท่านั้น ไม่ค่อยหวือหวาสักเท่าไหร่ถึงค่าพลังจะอัปเกรดมาเรื่องของแบบความแข็งแรง การกระโดดอะไรพวกนี้ครับ แต่โดยรวมแล้วผมคิดว่าไปเอาตัวอื่นดีกว่านะ ถ้าจะเล่นเลวานครับ พลังงานแค่ 4 ดาวเท่านั้น ตัวต่อมานิโควิลเลียม ตัวนี้โคตรคุ้ม น่าจะคุ้มสุดแล้วปะในสัปดาห์นี้อ่ะ ก็พลังงานครับ 4 ดาวครึ่งกับท่าสกิล 4 ดาว 2 เท้า วิ่งเร็วอยู่แล้วนี่ครับ สปีดต้น เร็วกว่าเตโอครับ สปีดปลายก็เร็วกว่าเตโอนะ แล้วก็สามารถยกได้หลายตำแหน่งด้วย ยังไงก็เกินเซิร์ฟจากเกม FCMobile เนี่ยคงเป็นชื่อแบบนิโควิลเลียม Mobile ชัวร์ป้าบคนน่าจะมีทุกทีมมาตัวนี้ เล่นได้ RM ครับ RW แล้วก็ LM พลังแฝงก็ดี มีทั้งปั่นโค้ง เหนือชั้น แล้วก็ยิงไซก้อยครับว่าเลยสูงปานกลางด้วย กับค่าพลังข้างใน โอ้โห ความว่องไวก็ 126 เป็นนักเตะที่สูงนะครับ สูง 181 เลย แต่ว่าผิวจริงในเกมบอลโคตรติดเท้านะครับ ข้อเสียก็คือมันบางแหละ กับการจบสกอร์ที่อาจจะไม่ได้คมมาก แต่ว่าเราเอาตัวนี้ไปเนี่ย เราไปเลี้ยงอยู่แล้ว เอาไปเลี้ยงแล้วก็ส่งให้เพื่อนหรือว่าก็ล็อกเข้าในปั่น มันก็จะประมาณนั้น เพราะว่าเรื่องการปั่นเนี่ยมันก็พอทำได้อยู่นะครับ โดยรวมเลยโคตรคุ้ม คุ้มมากๆ 300 แต้มไปแลกกันได้ ตัวต่อมาครับซาก้าครับแลกเท่ากันเลยกับนิโควิลเลียมนะครับ300 แต้ม ตัวนี้มันจะจบสกอร์ได้ดีกว่า แล้วก็ส่งบอลได้ดีกว่าครับ เรื่องแบบการยิงธรรมดา ยิงปั่นหรือว่ายิงม่วงเนี่ยทำได้ดีกว่านะครับ ส่วนนิโควิลเลียมเนี่ยมันก็จะได้ของความเร็วแล้วก็ครองบอลดีเนาะ มันก็จะคนละสไตล์กันครับ แล้วก็นิโคพิ้วกว่านิดหน่อยนะ ก็แล้วแต่แบบสไตล์การใช้งานของเราเลย ว่าเราอยากได้ตัวที่ยิงคมหรือว่าอยากได้ตัวพิวๆครับ ก็เลือกได้เลยนะครับ เพราะว่ามันแลกเท่ากันเนาะ แล้วแลกถูกมาก คุ้มทั้ง 2 ตัวครับ ตัวต่อมามาร์ติเนส600 แต้ม ก็เห็นต่างชาติเนี่ยชอบเล่นกันแบบเยอะมากๆเลยนะ ซึ่งผมก็เคยเล่นแล้วร่าง TY ร่างเล็กครับ แล้วก็ร่างก่อนๆแล้วเนาะ ผมคิดว่ามันก็แบบเฉยๆ งั้นๆยังไงก็ไม่รู้ครับ ค่าพลังเนี่ยให้ดูดีจริง แต่ว่าถ้าเทียบกับแต้มที่แลกเนี่ย ผมคิดว่าแพงไปหน่อย 600 แต้มครับ แลกโคตรแพง ตัวต่อมาดีมาโก้ครับ แลกแค่ 300 แต้ม แลกถูกมากๆตัวนี้ ถูกกว่าเตโอครึ่งหนึ่งเลยนะ แล้วก็ OVR เท่ากันด้วยนะครับ ซึ่งตัวนี้ จุดเด่นเลยก็คือมันส่งบอลดีแหละนี่ครับมันส่งบอลดีกว่าเตโอนะเรื่องการเปิดแล้วก็ส่งไกลส่งไกลเนาะฟรีคิกดีกว่า แต่ว่าเรื่องความเร็วแล้วก็เรื่องเกมรับเนี่ยยังสู้เตโอไม่ได้นะครับมันก็เลยแลกถูกกว่าไงก็อยู่ที่การใช้งานแล้วกันถ้าอยากได้ความเร็วครับแล้วก็เล่นเกมรับดีครับก็ไปเอาเตโอแต่ถ้าอยากได้การเปิดบอลเปิดแม่นๆเนี่ยก็ต้องเอาดีมาโก้นะครับตัวต่อมาก็จะเป็นบาเบเด้ครับบาเบเด้800แต้มครับก็เท้าเนี่ยยังเป็นขวา5ซ้าย4แล้วก็ท่า skill ยัง3ดาวเหมือนเดิมนะครับแต่โดยรวมแล้วมันก็ยังเล่นได้ครับพลังงาน5ดาวแล้วก็ work rate สูงๆด้วยมียิงไกลส่งไกลแล้วก็ยิงไซก้อยนะครับค่าพลังข้างในก็เห็นได้ว่าเกมรับเนี่ยอยู่ที่111เลยสำหรับการจิ้มบอลแล้วก็มีความแข็งกระโดดได้โหม่งได้นะเพราะว่าตัวสูงมากๆเรื่องความว่องไวก็อัปเกรดขึ้นมาเป็น100แต่ว่ามันก็ไม่ได้พิ้วมากหรอกครับสำหรับบาเบเด้เนาะรวมไปถึงการส่งบอลครับก็ส่งได้ดีขึ้นเนาะแล้วก็การยิงไกลอันนี้ก็ให้ค่าพลังมาเยอะครับก็เป็นของขึ้นชื่ออยู่แล้วผมคิดว่ายังเล่นได้ถึงมันจะแค่3ดาวครับถ้าคุณไม่ติดอะไรเก่งเลยครับบาเบเด้800แต้มตัวต่อมาก็จะเป็นฟอเรนเวียสโอ้โหตัวนี้ก็แพง800แต้มพ่อมึงสรุปง่ายๆเลยตัวนี้ไปซื้อบาลงดอร์ในตลาดดีกว่าครับคุ้มค่ากว่าเยอะเลยจะแลกฟอเรนเวียสในราคา800เลยนะถามจริง EA มึงจะบ้าเหรอวะตัวต่อมาครับเมสซี่ 1,300 แต้มครับแลกแพงจริงแต่ว่าคุ้มโคตรเก่งมันก็คือโยนครับที่ตัวเตี้ยกว่าประมาณนั้นเลียวเนลเมสซี่ครับเก่งแน่นอนแบกทีมคุณได้เลยแบบสบายๆครับถ้าคุณไม่แต้มถึงแลกได้เลยเมสซี่ ฮาเลน800แต้มครับผมว่าไม่ค่อยน่าเล่นคือมันเฉพาะทางอะถ้าใครเล่นแล้วชอบก็ชอบไปเลยใครไม่ชอบก็แบบไม่ชอบไปเลยนะครับพลังงานน้อยด้วยแค่4ดาวแล้วก็พลังแฝงมีหม่งส่งพลังมาให้นะครับกับค่าพลังข้างในเนี่ยมันก็ยังแบบทื่อๆเหมือนเดิมแหละแล้วก็เน้นๆแบบใช้ความเร็วเอาอะแต่ว่าร่างนี้ครับ speed ต้นเนี่ยมันให้มาน้อยด้วยแค่108 speed ปลาย122ครับ speed ต้นเนี่ยมันควรเร็วกว่านี้ป่ะฮาเลนน่ะเพราะในชีวิตจริงมันก็วิ่งเร็วนะเว้ย speed ต้นน่ะแต่ว่าความแข็งอันนี้ก็ต้องยอมรับว่ามันแข็งจริงนะครับชนยับเลยแล้วก็เรื่องการยิงเท้าซ้ายคมมากก็โดยรวมผมคิดว่ายังไม่ค่อยน่าแลกนะครับสำหรับฮาเลนนะแลกแพงด้วย800แต้มนะครับตัวต่อมาลามินยาลาเนี่ยแลกเท่าเมสซี่ไปเอาเมสซี่ดีกว่าถึงตัวนี้จะเร็วกว่าครับแต่ว่าเรื่องการแบบจบสกอร์เมสซี่2เท้าด้วยแล้วก็เรื่องการส่งบอลก็ยังสู้เมสซี่ไม่ได้เนาะอีกอย่างหนึ่งก็คือความแข็งกับสมดุลครับเมสซี่เป็นตัวที่แข็งมากครองบอลเหนียวมากแล้วก็ล้มยากมากๆครับไปแลกเมสซี่ดีกว่านะครับสำหรับตัวนี้ส่วนตัวสุดท้ายเนี่ยก็จะมีรูดิเกอร์ครับ800แต้มตัวนี้น่าจะเป็น800แต้มตัวเดียวที่คุ้มนะครับผมคิดว่าใช้งานได้เลยเป็นกองหลังสายชนนะก็มีพลังแฝงยิงประตูจากที่ไกลมาให้ครับว่า rate สูงๆกับค่าพลังข้างในครับดูครับดูดีดูเด่นความแข็งเยอะ tackle ก็เยอะครับประกบดีแล้วก็มีความเร็วด้วยแต่ว่า speed ต้นเนี่ยแอบให้มาน้อยไปนิดนึงแต่โดยรวมแล้วมันก็ยังดูดีอยู่ครับเรื่องการส่งก็ทำได้ด้วยนะครับ800แต้มเป็นตัวเดียวครับที่คุ้มค่านะครับมาสรุปกันอีกสักรอบหนึ่งครับแบบเข้าใจง่ายโดนารุม่าครับแลกได้เลยครับไม่ต้องคิดเยอะเหนียวแน่นอนมูเซล่าครับไม่น่าแลกฟิมปงหน้าแลกครับทาไม่น่าแลกไปแลกวิดิตในไอคอนตำนานดีกว่าส่วนตัวต่อมาก็จะเป็นกิสมันนะครับ500ไม่น่าแลกครับโยเคเลสแลกได้ครับอาจจะแพงไปนิดนึงแต่ว่ายังโอเค เตโอครับอันนี้แลกได้เลยโคตรเก่งแน่นอนเลวานครับไม่น่าแลกนิโก้ครับโคตรคุ้มคุ้มที่สุดแล้วในสัปดาห์นี้นะครับซาก้าตัวนี้ก็แลกได้เหมือนกันคนละสไตล์กับนิโควิลเลียมนะครับมาติเนสยังไม่น่าแลกครับดิมาโก้น่าแลกเลยครับถ้าใครต้องการแบ็คที่เปิดบอลดีก็แลกได้เลยบาเบเด้ครับส่วนตัวผมคิดว่ายังไม่ค่อยน่าแลกนะไปแลกพวกแบบชวายน่าจะดีกว่าตัวต่อมาครับก็ฟอร์เรนเวียตตัวนี้ถ้าอยากเล่นครับไปซื้อร่างบอลลงดอในร้านค้าจะคุ้มมากกว่านะครับเมสซี่ตัวนี้แลกแพงแต่ว่าแลกได้เลยเป็นตัวแบกของทีมคุณอย่างแน่นอนฮาแลนด์ครับ800ตัวนี้มันเฉพาะทางครับถ้าคุณไม่ถนัดตัวที่มันสไตล์ทื่อๆเนี่ยก็แนะนำให้ข้ามไปก่อนแล้วกันนะฮาแลนด์แล้วก็พลังงานน้อยด้วยแค่4ดาวเท่านั้นลามีนยาเมาครับผมคิดว่าราคานี้ไปแลกเมสซี่ดีกว่านะเมสซี่เก่งกว่าเยอะเลยครับลูดิเกอร์ครับ800แต้มตัวนี้แลกได้เลยเก่งแน่นอนครับดูดีดูเด่นมากๆโอเคก็จะประมาณนี้แล้วนะเดี๋ยวเราแวะไปดูโรนัลโดกันหน่อยครับเป็นโรนัลโดร่างใหม่นะครับพรีโดโอ้โห 1,500 แต้มโคตรแพงเลยพี่ชายทำไมมันแพงขนาดนี้วะเนี่ย stat ก็ไม่ได้ดูแบบเวอร์อะไรขนาดนั้นนะเว้ยดูครับเรื่องแบบค่าพลังเนาะก็อาจจะแตกต่างจากตัวบรองดอนิดหน่อยนะแต่ว่าตัวบรองดอเนี่ยจะส่งบอลดีกว่านะครับโดยรวมเลย 1,500 แต้มเนี่ยยังไงก็ไม่น่าแลกคือถ้าคุณมีแต้มขนาดนั้นเนี่ยมันยังมีพวกมาลดินี่นะเว้ยมีวินี้เนี่ยวินี้เก่งแน่นอนโคตรพ่อโคตรแม่เก่งผมคิดว่ามันน่าจะเก่งกว่าโรนัลโดนะครับก็ไปแลกกับตัวพวกนั้นดีกว่านะโอเคก็ไม่น่ามีอะไรแล้วนะมีแค่มาราโดน่าครับตัวฟรีอย่าลืมไปรับกันด้วยส่วนใครมีความคิดเห็นยังไงครับแตกต่างจากผมครับก็สามารถมาแชร์กันได้ใต้คอมเมนต์เลยนะครับผมสำหรับใครที่ชอบครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ